สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ เฮาสิพาพี่น้องไปอัปเดต การติดตั้งเวทีครับ นี่ครับทีมงาน พี เอส ดี ติดตั้งแล้ว มื้อนี้อ่า จากสถานที่นะครับเฮาสิได้หันหน้าออกทางถนนนะครับ นี่หันหน้าเยื้องๆ ออกมาทางถนน ซึ่งเราบ่สามารถที่สิเข้าไปติดตั้งข้างในคือจั่งตอน ลำเพลินโชว์มานะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์มา เพราะว่า ด้วยสถานที่แล้วหม้องพู้นน่ะ มันตอนที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เก็บ <laughs> นี่ครับ จอดพู้นครับใต้ร่มไม้ครับ แม่นครับอันนี้จอดพักซื่อๆครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ย้ายครับ จ้างทายไปว่าหั่นนี่ <laughs> พอกันใช่ครับ นี่ผู้ ผู้ที่แบบให้คอยให้คำแนะนำ กับอ้ายป๋อมแป๋มอีกคนหนึ่ง อ้ายผมเนี่ยนะอ้ายป๋อมแป๋ม นะครับ เดี๋ยว อ่า รถที่จอดอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวสิได้ย้ายออก เพราะว่า เพิ่นสิได้ตั้งเขียงมานี่ นี่นี่ ตรงนี้ครับ หม้องนี้ก็จะเป็นที่คนดู แต่ว่ารถก็สิได้จอดบริเวณนี้ บริเวณหน้างาน แล้วก็ฝั่งทางนั้นสามารถขับไปจอดนั้น เดี๋ยวเพิ่นสิตีตารางให้นะครับ ว่าสามารถจอดรถไสได้แหน่ ตอนนี้ก็นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมง กว่าๆ เริ่มติดตั้งแล้ว <laughs> พอกันใช้ เดี๋ยวรอรถลำโพง เข้าประจำการทั้งสองฝั่งแล้วฝั่งนั้นก็เข้าแล้วครับ เข้าประจำการแล้ว ดินแข็งอยู่ครับทางนั้น นี่แหละหน้าเวทีก็สิได้มาฮอดประมาณนี้ครับ นี่คือจั่ง พี เอส ดี ว่าครับ ลงได้ไม่ได้ก็ต้องได้เพื่อใครครับ เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับ <laughs> มาตรฐานครับผม นี่อาจจะมีลมแหน่จักหน่อยหลังเวทีแต่ว่ามันก็เป็นดินแข็งอยู่ครับพี่น้องหม้องนี้ แค่รถมันลงอั่นมามันก็เลย มันเลยเป็นเหลี่ยมๆแต่ว่าหม้องนี้เห็นบ่ดินแข็งอยู่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตใช้ถ่ายถ่ายเท้าให้เบิ่งผม อยากให้พี่น้องเห็นว่ามัน มันบ่แม่นตมมันเป็นดินแข็งอยู่แค่รถ แค่รถมันลงมาแล้วมันอั่น มันหนักเนาะพี่น้องรถเครื่องปั่น นี่มันก็เลยเฮ็ดให้เป็น <laughs> ดินทราย รวดมานี่อันนี้แข็งอยู่เดะนี่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ เออ นี่ครับตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งมือเต็มที่ครับเพื่อสิให้ทำการติดตั้งให้มันทัน สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ไปบอกกัน ทีมจารย์ อาจารย์จางอาจารย์โด้ย้ายรถไปจอดข้างรถพ่อกรรชัย พ่อกรรชัยน่าจะจอดอยู่ฝั่งพู้นครับ ฝั่งข้างโรงงาน อือฮึ <laughs> เจ็ดสองสองสามโอ้ พ่อกรรชัยว่า มักเลขสองสองสาม นี่พื้นที่ตรงนี้แข็งครับแข็งแน่นอนนี่ นั่งได้ครับ บ่หล่มครับพี่น้อง สถานที่ของมื้อนี้ นี่ครับรถลำโพงลงได้ก็แสดงว่าพื้นที่ มันแข็งแรง สามารถทำการ ลงมาจอดได้นี่พื้นที่ต้องแข็งขนาดเด้ครับ แต่ว่าฝั่งพู้นที่เนี่ยครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ลงฝั่งพู้นครับ นี่ บ่สามารถลงได้แล้วฝั่งนั้น มันเป็นเอ่อดินโคลนไหมครับ ลงไปนี่ติดแน่นอน นี่ครับก็เลยต้องได้ย้ายเวทีมา ก็สิอยู่ใกล้ถนนแหน่จักหน่อยครับนี่ครับ อ่า ถนนทางเข้าอยู่นี่ นี่ครับ ปึ๊บ ครับทีมงาน พี เอ ดี โอ้ ลงได้อีหลีพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับทีมงานกำลังขมักเขม้นครับ เพื่อสิติดตั้งให้มันทันครับ มื้อนี้บรรยากาศ อ่า หว่างวันมีฝนตกลงมานิดหน่อยครับ แต่ว่าตอนนี้แจ้งออกแล้ว เห็นนั่นพี่น้อง ผมถ่ายให้เบิ่ง นี่ แดดเด้อครับนี่ นี่ มัน มันเบยออกแล้วครับ ฟ้ามันเริ่มแจ้งมาแล้ว สามารถเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตั้งแต่มื้อวานก็ตกมาคือกันครับ ตอนหว่างวัน แต่ว่าก็สามารถแสดงได้ แต่ว่าแบบยามมื้อตอนแสดงอะ ฝนบ่ตกพี่น้อง นี่ล่ะผมงึดหม้องนี้ล่ะ มีแค่มื้อแรกที่เรายกเลิกไป เพราะว่ามันตกแบบตก ตกเลย ตกแบบบึ้มเดียวเลยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถเล่นได้ทุกงาน งานมื้อนี้ก็เล่นได้ครับ ปกติ นี่ครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ ที่ตรงข้ามโรงงานโรงกลึง มาบตาพุด แม่นบ่ น่าจะแม่น มาบตาพุด จังหวัดระยองครับ ครับ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งในรอบหน้าครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเร่งติดตั้งครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ